มาเน่ จัดให้ ยิงปิดท้ายเซเนกัลคว่ำบูกินา สามขีดกลางหนึ่งทะลุชิง แอบเงิน ซาดิโอ มาเน่ โชว์ฟอร์มที่ดีอีกครั้งเมื่อเป็นคนแอสซิสต์ลูกสองให้กับเซเนกัล ก่อนจะมายิงปิดท้ายด้วยตัวเองในนาที แปดสิบเจ็ด ให้ทีมได้หายใจโล่งคอเอาชนะบูกินา ฟาโซ สามขีดกลางหนึ่งผ่านเข้าสู่รองชิงชนะเลิศแอฟริกาคัพออฟเนชั่นสำเร็จจบเกม เซเนกัลเป็นฝ่ายคว้าชัยเหนือบูกินา ฟาโซ สามขีดกลางหนึ่งทำให้พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นหนที่สามเพื่อลุ้นแชมป์สมัยแรกของพวกเขา ส่วนคู่แข่งจะเป็นโม ซาลาห์เข้ารอบมาเจอมาเน่ตามนัดหรือไม่ต้องรอลุ้นในคืนวันพฤหัสบดี